เบื่อกันแล้วใช่ไหมครับกับชุดแต่ง Raptor ของตัวสปอร์ตวันนี้ผมพามาชมชุดแต่งของตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส สี่ ประตูเกียร์ออโต้หก สปีดกับราคาที่สุดพิเศษ มีให้เลือกทั้งดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วย และชุดแต่งชุดนี้กับโปรโมชั่นแบบนี้ที่เรามีให้กับคุณลูกค้ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมเลย เริ่มต้นเลยครับ ด้านบนตัวนี้ผมใส่สกู๊ปของตัว Raptor ที่เล่นโทนสีดำเงานะครับ ปกติแล้วจะเป็นสีดำด้านใช่ไหมครับ ตัวนี้เราเล่นสีดำเงาให้กับคุณลูกค้าพร้อมกับอะคริลิกที่อยู่บนฝากระโปรงแบบนี้ และตัวกระจังด้านหน้าครับ ตัวนี้เราถอดของเดิมออกแล้วใส่กระจังด้านหน้าที่มีฟอนต์ FORD เป็นของ Raptor นะครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีส้มแบบนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี เลย และเราจะใส่ตรงโคมไฟครับ ชุดครอบโลโก้ที่เป็นของคำว่า Ranger แบบดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างผมต้องแจ้งก่อนว่าเราถอดกันชนของตัวเดิมออกไปแล้วใส่กันชนของตัว Raptor เล่นโทนสีดำเงาตัดกับสีขาวของตัวรถนั่นเอง ตัวนี้จะดูเท่และก็ดูไม่เหมือนใครดีครับสำหรับกันชนตัวนี้นะครับ ส่วนด้านข้างครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าซุ้มล้อปกติมันเป็นสีดำด้านใช่ไหมครับ ตัวนี้เราทำสีใหม่ครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย ขนาด หก นิ้วนะครับ ต้องบอกว่าเราใส่รูน็อตตัวเดิมทั้งหมดนะครับ เราไม่ได้ดัดแปลงอะไร และเห็นอะไรแดงๆไหมครับ ตัวนี้เรายกให้ สอง นิ้วนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราใส่ล้อแม็กใหญ่ขึ้น เราก็เลยต้องเปลี่ยนปีกนกเข้ามาด้วย และยก สอง นิ้ว ลูกหมากกันโคลงก็ปรับเปลี่ยนให้ ส่วนล้อแม็กครับ ล้อเดิมเป็นขอบ สิบเจ็ด เราเปลี่ยนให้เป็นขอบ ยี่สิบ ขนาดยาง oversize เป็น สามสามศูนย์คูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยาง เอ็ม ที นะครับ แล้วก็ล้อแม็กตัวนี้เป็นออฟลบ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ส่วนด้านข้างครับ เราจะมีพวกกันสาดฟิล์มนะครับ พวกเบ้ามือจับให้กับคุณลูกค้า เบ้ามือจับตัวนี้เราเล่นโทนสีที่เป็นสีดำเงานะนะฮะ ส่วนตัวสติกเกอร์ด้านข้างตัวนี้คุณลูกค้าออกแบบเองนะครับ ให้ทางผมติดแบบนี้ให้กับคุณลูกค้า พร้อมกับครอบฝาถังน้ำมันให้กับคุณลูกค้าแบบนี้ด้วย ส่วนตรงท้ายตรงนี้ลูกค้าอยากให้ทางเราออกแบบเพิ่มเติมอันนี้เราใส่เพิ่มให้นะครับ เพิ่มเติมเลยลูกต้องบอกว่าคุณลูกค้าท่านนี้ request มาแบบนี้เลย ส่วนด้านหลังครับ ตัวนี้ต้องแจ้งว่าเราปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลย อย่างเช่นตัวไฟท้ายปกติแล้วตัวตัว เอ็กซ์ แอล เอส อะครับ จะไม่ใช่ไฟท้ายแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราใส่เป็น Full แอล อี ดี ให้ พร้อมกับครอบโลโก้ไอ้ครอบฝาถังตัวไฟท้ายนะครับ ให้กับคุณลูกค้าเป็นสีดำเงานะครับ และครอบโลโก้นะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นฟอนต์ FORD ที่เป็นสีดำเงา และพ่นสีทำเป็นสีขาวตัดกับตัวสีรถแบบนี้เลย และก็ใส่ความพรีเมียมเข้าไปก็คืออะคริลิกที่คำว่า Ranger นั่นเอง ต้องบอกว่าคันนี้ครับ ลูกค้า request มาเป็นลูกค้า เอฟ ซี จาก TikTok นั่นเองนะครับ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเช่นดาวน์น้อยหรือดอกเบี้ยพิเศษ ก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สี่ สาม ศูนย์ หก ห้า หรือ add ไอ ดี ไลน์ที่เราทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย สำหรับลูกค้า TikTok นะครับ สามารถคลิกลิงก์บนโปรไฟล์เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย วันนี้ผมขอฝากเจ้าตัว Next Gen สี่ ประตูรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง RAPTOR ที่ราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ